ขณะนี้เวลา 2 ทุ่มกับอีก 46 นาทีนะจ๊ะนะจ๊ะ สถานที่แห่งนี้ บนยอดเขาก็ว่าได้ แต่มีสิ่งก่อสร้างให้ดูเนาะ ที่นี่คือ อาณาบริเวณที่ประดิษฐ์กันแล้วกัน ประดิษฐานของพระธาตุชัยภูมิเนาะ พระธาตุชัยภูมิ อยู่ที่จังหวัดชัยภูมิเด้อ สิบอกให้นะครับ ใครรู้จักคำว่าน้ำตกตาดโตน มาทางตาดโตน <laughs> จากตัวเมืองชัยภูมิ มาทางตาดโตน ตาดโตนเดี๋ยวนะ ไม่ใช่ตาดโตน มันเป็นน้ำตกเป็นแก่งเล็กๆน้อยๆนะฮะ ตาดโตน มาถึงตรงนี้กี่กิโลเนี่ย ผมว่ามัน 50 กิโลได้มั้ง ประมาณนั้นแหละครับนะ เอาบุกป่าฝ่าดง ลุงหงอกกับคณะทำงาน อยู่ดีมีสุขที่นั่งเกล้าไม่เอา <laughs> ลุย ลุยแดดลุยลม ตั้งแต่เช้ามาแล้วนะฮะ ออกจากนั่งเกล้านี้จะเป็น 8 โมง อีก 20 นาทีน่าจะได้ ดูนะ ใช่ปะประมาณนะครับ 8 โมงครึ่งกันแล้วกัน มาเรื่อยๆ เหนื่อยก็พัก ตามลมตามแรงมาเรื่อย จนกระทั่งมาถึงที่กำลังนั่งพูดอยู่นี่แหละครับ คือจะบอกว่าวัดก็ใช่ ไม่ใช่วัด มันก็ใช่ <laughs> นะเอาทั้งหมดกันแล้วกัน เพราะว่ามีพระสงฆ์องค์เณรอยู่ที่นี่ เนาะรูปร่างลักษณะสันฐาน มองยังไงมันก็เป็นวัดอยู่แล้วล่ะ ใช่นะ ใครจะไปจะมาที่นี่ก็เชิญแต่อัธยาศัย สถานที่ก็เงียบ วังเวงดีเหมือนกันล่ะ เสียงจักจั่นเรไรก็มี <laughs> มองไปยังนู่นนะหน้าผาอากาศ หาดวงดาวก็ไม่เจอ มันก็แปลว่า เข้าเขาซะละมั้ง ฟ้าฟ้าฝนฝนเนี่ย จะเกิน 2-3 วันอยู่เลย เอาถ้าเทมาเมื่อไหร่ พื้นที่ตรงนี้น่าจะรู้ดีนะครับ ก็คงจะต้องส่งข่าวกันมาว่า ถ้าเป็นไปได้ พรุ่งนี้ เทมาเลยละโยมนะ <laughs> เทมาเลยเชี่ย ลุงงอกเนี่ย แต่ลุยอยู่แล้วนะครับ ไม่ได้สนหรอกครับฟ้าแลบฟ้าร้อง ฟ้าผ่า แน่จริงผ่ามาเลย ฟ้าแลบฟ้าร้องฟ้าผ่าแน่จริงมาเลยเปรี้ยงมาเลย จะรู้ไผเป็นไผไปเลยทีนี้งั้น <laughs> ให้มันรู้เร็วรู้แรดไปซะเลย <laughs> เฮ้ย ลุงงั้นไม่ได้นะ รู้ไหมคนติดตามตัวเท่าไหร่ใจเย็น เกิดขึ้นตั้งอยู่เปลี่ยนแปลงไปเป็นของธรรมดาโลกใช่ไหม จบเนาะ เกิดแก่เจ็บตายเป็นของธรรมดาของสัตว์โลก ดีไหมพี่ ใช่ไหม พอได้ความตรงนี้ก็ชะงักเลยจริงเว้ย ต่อไปก็เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น ก่อนที่ไปถึงตรงนั้น อย่าลืมเด้อ สูดหายใจเข้าไปลึกๆหยุด กลั้น ก้ม ขมแมวท้อง ยืดตัว หงายหน้าไปนู่นท้องฟ้าดาดฟ้าหลังคาบ้านนู่น สายหน้าซ้ายขวาขวาซ้ายสักประมาณ3 วินาที5 วินาที ว่าแล้วก็สาวเลยทีเนี้ย supercharge ไง ว่าแล้วก็นั่งพักให้สบายหายใจตามปกติ จากนั้นก็มายืนขึ้น ยืนตรงเคารพธงชาติศาสนาและ พระมหากษัตริย์กระโดดเหยงเหยงหย่อยหย่อยในแนวดิ่ง เอาให้เหงื่อแตกเหงื่อแตนนะเชีย จากนั้นจะไปทำอะไรก็ทำไปจะหลับจะนอนตามอัธยาศัยแล้วจะรู้ว่า ตื่นขึ้นมาแล้ว มันคนละเวอร์ชั่นมั้ง ที่แน่ๆครับ ฟังเสียงกระมังตกจากที่สูงหรือ ฟังเสียงลุงหงอกจากขันขอทานกันแล้วกัน <laughs> ดีไหมเพ่ ถ้าดี ใส่ small talk นะของเสียบหูนะ ค่อยๆฟังให้ละเมียดนะฮะ ฟังให้ได้ประมาณสัก45 วินาทีถึง1 นาที แล้วจะรู้ว่า เสียงนั้นสำคัญชะไหน แล้วก็เสียงนี้มาจากที่ใด คำตอบสุดท้ายอย่าต่อรอง มาจากลุงหงอกเพียวเอเนจี จ้า รู้ไหมเสียงนี้มาจากไหน ถ้าลุงบอกว่าเสียงนี้มาจากธรรมชาติ แล้วท่านที่อยู่หน้าจอที่เคารพ เห็นดีเห็นงามด้วยไหมเนี่ย นะหรือว่าเสียงนี้มาจากของสองสิ่งกระทบกันเสียงดังเปี้ยง มนุษย์ ในโลกนี้ 7-8 พันล้านคนคิดเปอร์เซ็นต์เนาะ 100% ประมาณ 90% หรือ 95% ไม่น่าจะน้อยกว่า 95% มักจะตอบว่า เสียงนี้มาจากของสองสิ่งกระแทกกระทบกระทานกัน เช่น นี่แหละครับมนุษย์ในโลกนี้จะตอบ ไม่น่าจะน้อยกว่า 95% จะตอบได้แค่เห็นแค่ตา ว่าของสองสิ่ง กระทบ กระแทก กันและกัน เกิดเสียงดังมาให้สดับได้ มันจะมีมนุษย์ ประมาณสัก 1% 2% และ 3% ในโลกนี้ ฟังให้ดีนะ เอาตัวเลขเด็ดเบ็ดเสร็จขาดนะครับ ประมาณ 95% 7-8 พันล้านคน ว่าเสียงของสองสิ่งมาเคาะกันจะรู้ได้แค่นี้เขาเรียกว่ารู้ได้เพียงมิติเดียว มันเป็นปกติธรรมดาของ วิสัยของมนุษย์โลกใบนี้กันแล้วกันเอาล่ะที่เหลือ 95% เนี่ยจะคิดต่างออกไป เฮ้ย มันไม่ใช่มาจากของสองสิ่งนะกระแทกกัน อธิบายง่ายๆถ้าเอาไปไว้คนละที่ของสองสิ่ง ดังไหมครับ ดังไหมครับ หรือให้มันติดกันอยู่สองสิ่ง ดังไหมครับ เนี่ย เรามาคิดอีกขั้นที่สอง พอเวลาพูดคำนี้คนปุ๊บ มีคนอีก 5% ที่เหลือนะครับ 2-3% รับได้ละ เออจริงเว้ย ทีแรกบอกของสองสิ่ง ปะทะกันเสียงดัง ตอนนี้ของสองสิ่งอยู่ด้วยกันไม่มีเสียงดัง เอาสิงานเนี้ย เพราะฉะนั้นมันน่าจะเหลืออีกประมาณ 1% เอาครึ่งเปอร์เซ็นต์ก็ได้อะ บอกว่ามาจากธรรมชาติ อธิบายความเป็นธรรมชาติทางนั้น